โอเคครับผมก็วันนี้ผมก็ จะมาเล่นเกมใหม่ค่าย
Welcome aboard the Cruise Royale.
pg นะครับผมก็คือเกมเจ็ดเรือยอชต์เฮ้ไม่ใช่นะครับผมเป็นเกมใหม่ค่าย pg นะครับผมเป็นเกมแบบเอ่อออกเรือเรือหน่อยนะเรือยอชต์ชิวๆนะ เออกราฟงกราฟิกผมว่าสวยดีนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเห็นเขาบอกว่าเกมเนี้ยมันกำลังมา คือมันแตกง่ายอ่ะเออผมก็อยากมาลองเล่นดูด้วยนะครับผมฝากมาพันหนึ่งอยากรู้อยากโดนเหมือนกันนะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็เดี๋ยวผมปักหมุดมาให้นะครับผมลิงก์ปักหมุดเท่านั้นนะจ๊ะน้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็อย่าพึ่งจิ้มไปนะจ๊ะ <laughs> โอเคมาวันนี้ผมมาลุยกันเลยแล้วกันนะไม่พูดทำเพลงละ ก็ อุ้ย <laughs> ฟีเจอร์แพงนะวะ ขอดูกติกาเกมก่อนนะเอออัปเดตภาษาไทยแล้วนะผมนี่คูอะไรเนี่ยคู Cruise royale นะผมอ่าชื่อเกม Cruise royale นะ ก็เป็นปกตินะผมก็เพื่อนๆสามารถมาอ่านตารางการจ่ายได้ตรงนี้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรผม ชิวๆแล้วนะครับผม มันก็น่าจะเหมือนเหมือนกันแหละ bet สามสิบไปเลยนะผมเดี๋ยวเพิ่งกด auto เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอกแรกเข้าเลยเหรอ จริงปะจริงปะจ๊ะ เฮ้ย what เกมใหม่บั๊กเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ย กูกดทีเดียวก็เข้าเลยเหรอ เกินเบอร์ไปปะ มาดิ คือยังไงว่าเกมใหม่มันเข้าง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ อยากรู้เหมือนกันนะ คืออะไรครับเนี่ย แต่เข้ามาไม่จ่ายก็เท่านั้นนะโอ้โหเข้ามาไม่จ่ายเอสราลาลาลา
Good luck.
เฮ้ยวายมาผมมานี่ไงฟีเจอร์เด็ดถึงเกมนี้วายขยับนะครับผมวายขยับนี่วายขยับ
Cheers.
โอ้โหแต่ขยับไปก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับผมขอไปคำหยาบนะเพื่อนๆโอ้เข้าฟรีเกมยี่สิบแปดสุดยอด กู bet ทีเดียวกูก็ยังโอเคเอาเลยอะ เหมือนแบบเข้าไปให้เสียเวลาเล่นนะ นี่ไงวายขยับนี่เขาเหมือนขยับเหมือนหมากรุกเลยนะผม
First class.
เออแต่พออุ้ยหมวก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 แพงนะ โอ้โหเรียบร้อยดิร้อยร้อยแปดสิบนะ โอ้โหอย่างเงี้ยไม่มาในฟรีเกมวะ เออสองร้อยเจ็ดสิบโอ้โหแม่ง อ๋อแม่งแบบไหลเรื่อยๆเลยเนาะ ผมนึกว่าคนเดี๋ยวนี้เขาชอบเล่นเกมใหม่กันเพราะเกมใหม่มันแบบเอาฟีเจอร์เด็ดๆมานะ อุ้ยหรือกุ้งล็อบสเตอร์ อืม มาดิ
Cheers.
กุ้งล็อบสเตอร์ล่ะ อืมมาดิ ยังไงอะ เออเก้าสิบสองครับผมจังหวะนี้ เชิบโอ้โหสิบโบแพงด้วยสองร้อยสิบเจ็ด มาสิครับ เอาเรื่องมาล่ะ อย่า bet แม่งเลยแม่โอ้โหใจเย็นๆนะไอ้หนุ่ม <laughs> อีอาจจะเป็นร้อยนะใจใจแม่งร้อนนะผม ยังไงอะ
First class.
เออมาดิเจ็ดสิบหนึ่งร้อยไป เชิบ สาดไปเพื่อน อืมร้อยแปดสิบ กดไปครับผมจังหวะนี้ เชิบ โอ้โหร้อยยี่สิบห้า
Let's go.
ปึ๊บร้อยห้าสิบเจ็ด มาอีกสองร้อยยี่สิบครับผม มาอีกสองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยหกสิบครับผม โอ้โหเอาว่ะ แต่แบบ ขอให้ขยับนิดนึงแล้วกันนะ ขอเบ็ดร้อยลงเลยดิอู้สองร้อยสามสิบมาดิ
Exciting.
แล้ววายมาด้วยครับผมสองตำแหน่ง ยังไงเชิบโอ้โหล็อบเตอร์ของแพง ล็อบเตอร์ของแพงเน้นๆไปเจ็ดร้อยแปดสิบนะผม โอ้แล้ววายมาอีกครับผมกระเดิบมาครับผม
Good luck.
กระเทิบกระเทิบกระเทิบเข้ามาโอ้โหแล้วโอ้โหติดวายมาเรื่อยๆไม่ต้องเข้าฟรีเกมก็รู้เรื่องเอาว่ะเกมนี้ เอ้า โอ้แถวสามไม่มีอะไรเลย ไม่งั้นมันโอ้โหบึ้มแบมซัมเบ้ต่อแล้ว เฮ้ยโอ้โหเกมนี้แม่งถ้า bet หนักๆแม่งคุ้มเหมือนกันนะเพื่อนนี่ไงสองร้อยคือถ้าได้วายมาสักตัวหนึ่งแล้วติดอย่างนี้ มาอีกครับผม ติดเขาเรียกว่าติดลมบนนะยังก็ติดลมบนน่ะอยู่บนเรือยอชนะผม โอ้โหมาว่ะ เหมือนยึดติดอยู่ลมลมบนอ่ะเออ สาดไปเจ็ดร้อยหกสิบ เกมใหม่มาจริงนะเพื่อนๆ มาหูหวนสักสองสามทีเป็นหนักเลยแล้ว scatter มาไหมล่ะ มาไหมล่ะ เออแม่งเข้าด้วยนะครับผม bet หนึ่งร้อยไง แล้วกูใส่ bet หนึ่งร้อยด้วยไงนะครับผม จัดไปไหลตัวคูณ เจ็ดเรือยอช สาดไปเพื่อน หมาผมจังหวะนี้ เชิบ เชิบ ปึ๊บ
First class.
จังหวะนี้วายไหลมาแล้วครับผมจังหวะนี้วายมาแล้วบวกกับคูณแปดด้วยอ่ะเอาดิ ยังไงอ่ะ อะ What the fuck โอ้ คืออหยังวะ ฟรีเกม bet สองร้อยแล้วกูบ้าแล้วทีเนี้ยกูหลอนแล้ว
Exciting.
เฮ้ยกูถามจริงมึงทำร้ายจิตใจกูมากเลยนะ มึงเข้าฟรีให้กูแต่ไม่จ่ายอ่ะ มึงจ่ายนอกเกมอะไรวะเนี่ยบั๊กเหรอ เฮ้ย คือแม่งใจนึงมันก็คุ้มนะได้กำไรอะแต่คืออะไรครับเนี่ย
First class.
มาดิเพื่อน ขอหน่อยได้ป่ะโอ้โหฝากพันนึงมันต้องแบบบุ้มบัมซัมเบ้เลยปะ แตกหนักๆหน่อย
Cheers.
โลภอะโลภนะนี่ก็อาการของคนอยากแล้ว <laughs> เฮียอาการโลภนะผม ยังไงเพื่อนเออ ฝากไปสองห้าร้อยยี่สิบมา มี scatter มาด้วยนะโอ้โห scatter มาสองตัว แต่ไม่ได้นัวเนียเลย อืม ไปครับผม เชิญใหม่ร้อยยี่สิบ
Let's go.
ไปครับผมอีกร้อยแปดสิบ
Good luck.
ห้าร้อยยี่สิบโอ้โหดอกนี้มาเจ็ดร้อยครับผมวายไหลมาแล้วครับผมจังหวะนี้ เอาไงล่ะเป็นเรื่องละตัวเคมาหน่อย โอ้ตัวเคไม่มาแต่ได้จะเล่าอยู่นะ ไม่มีวายแล้วผมจังหวะนี้โอ้เหงาเลย เอ้ยวายมาอีกแล้วโอ้โหสี่ร้อยหกสิบ
Good luck.
คือเกมนี้ไม่ต้องเบ็ดหนักๆนะไม่คุ้มจริงๆเนี่ย เน้นๆ เวลามันเข้าแล้วมันเน้นๆอย่างนี้ครับผมหนึ่งพันหนึ่งครับผมดอกนี้ เอาละเอาเรื่องอยู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผมขอตัวไปถอนก่อนนะครับผม แม่ง เอาเรื่องอยู่นะผมเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผม Cruise royale นะใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมปักหมุดให้ใต้คลิปนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ผมฝากไปพันหนึ่งได้มาสิบหน้า ได้กำไรไปเยอะนะปั้นปั้นเอาเรื่องอยู่นะแต่เกมนี้เดี๋ยวผม ลองเอาทุนน้อยไปเล่นดูนะเจอใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม